ครับสวัสดีนะครับ ผมช่างเสนะครับอิสรภาพนะ คนทำมาหากินนะครับ วันนี้มาออกล่า ปลาช่อนนะครับตอนกลางคืนนะครับ วันที่2นะครับ วันที่นี้มา2คนนะครับ มากับพ่อตา2คนนะครับพา นี่ครับพ่อตา นี่ นะครับมา2คน ใส่โชว์ดูปืนนะเพราะ ครับนี่ หูกายแก โชว์ลายเสือครับ ลายพรางนะครับลางนี่พรางเลยนะ ลายพรางครับลาง คอร่องนิ้วครับ นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวให้พี่ๆนะๆได้ชมหรือเปล่านะครับไปชมกันครับ ขึ้นน้ำยางครับ ไม่โดนว้ายหาย โอ้โดนพี่น้องนึกว่าไม่โดน มันน็อกครับ พี่น้องมันน็อกเลยน็อกคาที่เลย นี่ <laughs> น็อกคาที่ครับผมนึกว่าไม่โดน เฮ้ยโดนดิ ครับจัดแล้วครับ1แต้มครับพี่น้อง อีมาถึงก็เอาแล้ว
ค่อนเขนกิน
ฮะ
ค่อนเขน มันจะพี่ก่อนมันคือจะลงแล้วเหรอ
ปะคอบ่
เออเนี่ยเกิด อันนี้ข้างล่างเลย ที่ละ
เฮ้ย
เนาะ
แต้มแรกครับพี่น้อง
บุญในน้ำกินว่าปักไง
ดิ
โอ้ กูเลียวหาบ่เห็นมันละกูเห็นมันกำลัง
มันใหญ่เนี่ย
มันกินหางมาหั่นน่ะ
คนยิงเลยนี่สองตัวตัวใหญ่เลยเบ้อสิคนยิง
ดิ เกี่ยวมาผัวเห็นอังล่างมันสุดโอ้ยทางใหม่ฮะ
เข้าหัวน็อกเลยครับ แต้มแรกแหกมานพี่น้อง มานแล้วนี่ ไปดูว่า น็อกคาที่เลยนึกว่าบ่ถึกไง บ่จักแซ่น็อกเลย โอ้ นับหนึ่งแล้วครับ
หน้าทิพย์นะตัวใหญ่บุญมีว่าลาอยู่
นับหนึ่งแล้วพี่น้องใจเย็น ใส่กระเป๋าอ่ะ นะ ไปลุ้นกันอีกครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ไม่เอาข้างเนาะปลาดุก ปลาดุกครับพี่น้อง บ่โดนครับปลาดุกน้อย ปลาดุกน้อยครับลอยลุละลุละเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้องปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมาขึ้นก่อน ปลาดุกครับปลาดุกเดี๋ยวขึ้นก่อน โอ้มันบนนิ่งครับพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก นี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมเบิ่งปลาดุก ใส่แล้วนี่ครับ เดี๋ยวขึ้นก่อนครับเดี๋ยวขึ้นก่อนครับ เอา โดนเปล่าครับโดนเปล่าครับ โอ้ พี่น้อง เฉียดครับเฉียดโอ้ พี่น้องเห็นหัวปลาไหลไหมครับนี่หัวปลาไหลนี่ขาวๆนี่เดี๋ยวผมจะยิงปลาไหลให้เบิ่งเด้อที่ถือบ่ <laughs> ข้ามบ่พี่น้อง <laughs> ปลาไหล ข้ามไม่ดี <laughs> พี่น้องเอ้ยปลาไหลน้อย <laughs> เอ้ย นะครับปลาไหลน้อยเมื่อกี้นี่บ่ถือจ้อย <laughs> เอามาครับ <laughs> ว่า โอ้ ตาจัดแล้วครับ ไปดูครับ แกจัดแล้วครับพี่น้อง ถึกบ่ ใช่
เล่นอยู่
ใช่ปลา
มันตีอยู่ตีสายอยู่กิน อยู่ใต้ผู้ เป็นไงวะ
ขาดซะบ่เฮ้ย
ฮะ นี่ได้นี่
ลองดู
นี่ดิ่ง
คือบ่เห็นปลาซะ
ว้าติงสองเทื่อผู้ก็อีดิ่งมา เดี๋ยวติงอยู่
ที่ได้ปลา
เนี่ยติงอยู่อยู่ใต้ผู้
ลองดึงขึ้นมามึงดู
โอ้ อันนี้เห็นแล้ว
ฮะบ่เห็นปลาโอ้
เห็นแล้ว
โอ้
พี่น้องเอ้ย
จัดเลยครับพี่น้องนี่ฝีมือคนทำ นี่
โอ้ผ่านไม่อีกแล้ว
นี่อย่าเยื่องใส่ปลามันบ่เห็น อย่าเยื่องใส่มันบ่เห็นนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่พ่อตาแกทำงานพี่น้อง ใส่ดามมีดเอาจับเอาเมียมันสิขาดได้ฮะเรือน้อยเดียวนึงฮะ อย่าดึงเลยบัดนี่ฮะท้องขาดได้นะ เกี่ยมานแล้วพี่น้อง
ฮะ
ด่าง
และ
ทำงานแล้ว
เจอ
คือจ้อยแท้ โอ้เขาซดบ่นี่
และ
<laughs> คือจ้อยแท้
โอ้
<laughs>
ป่ากันได้
โอ้แกทำงานแล้วครับคนละหนึ่ง้แต้มนะพี่น้อง
เอ ย
คนละแต้มนะครับ มาน เอาผินปาดปากข้าง เกือบไม่ได้กินเนาะเกือบดึงเกือบขาดเนาะ
ก็ใช่ได้เบอร์2 ขีดกูนี่เนาะ
โอ้ย ลงไปก่อนเลย พี่น้อง เฮ้ย เต็มเต็มหงายท้อง
แล้วพี่น้อง
นี่เห็นไหมครับ ขาวๆนี่ หงายท้อง นี่ นี่
โอ้ เขาหัวครับ
ซื้อให้ได้เพราะยังกล้องคอยนึง เบิ่งกล้อง มันก็เข้าหัวเลย หงายท้องไปไง ชอบอ่ะ
ใส่ตัวปลา กูเบิ่งกล้องแล้วกูเห็นโอ้
ยอด
คือตัวนี้สักนี้แหละ
เนาะ แต้มสอง โป๊ะหัว เป่าหัวครับน็อกกัน เดี๋ยว มัน
ของกูครับ
เก็บก่อน
ของกูคำได้กับอ้วนสำนี้เดี๋ยวเนาะ
ครับ แต้มสอง แต้มที่สอง เข้าหัวน็อก มันเก็บปลาก่อนครับ ถึกห่างว่ะ โอ้ จักบ่ถึกจำบ่
เสียงบ่ม่วนแท้ โหลด
โอ้ทึก ยังถ่ายเนี่ย ถ่ายเนี่ยยัง ทึก
เดี๋ยว
ว่าอยู่คือโปรรถปราด เสียงมันคือรัด
โดนเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ทึกเว้ย โอ้ยจังโหมันจะปราด โอ้เล่น อ้าวขาดเลยเนาะ นี่ มาแล้วพี่น้องนี่ หมานแต้ม3ครับ นี่
เสียงเขาบุกคือบุม่วนแท้ว่ะ
ครับคืนนี้อุ้ย
โอ้
เรียบร้อยครับพี่น้องจัดแล้วครับนี่ เอาขึ้นทางครับ ไป โอ้ ฮะ นี่ครับ แต้มที่3ของคืนนี้นะครับผมนะนี่ ใสก็กำลังกินครับ พี่น้องมันกลางคืนไม่ค่อยชัดเนาะ นี่อ้วนๆเลยครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ อ๋อ มาเลยพี่น้องเอ้ยมานี่ โอ้ยมายิงปลาได้เห็ดผึ้ง นี่ พี่น้องผมเจอเห็ดผึ้งเก็บมาเลยครับนี่ ปลาได้เห็ดผึ้ง
เบิ่งแล้วอยู่นี่
พอแกง6ดอกก็เดียวเห็ดผิด โอ้ยอย่างมานเลยครับมื้อนี้ ได้เห็ดผึ้งครับอีก แถว นะครับพี่น้อง มาถึงรถแล้วพี่น้องครับเดี๋ยว นี่ก็ เวลา สามทุ่มครึ่งแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะ กลับแล้วครับ นะครับกลับแล้วหมานอยู่ครับ ก็ได้ปลาช่อนนะครับ3ตัวเดี๋ยวสรุปยอดที่บ้านนะครับเราก็ได้เห็ดนะครับนี่ พี่น้อง นะครับ ได้เห็ดเพิ่งอีกเดี๋ยวไปสรุปยอดที่บ้านครับ ดีครับ
โอ้ยว่าเนี่ยจะเลยอยู่ข้าเก่งกลางคืนไหน
นี่ครับพี่น้อง ทำแต้มครับนี่ปลาช่อน หมานได้เห็ดอีก <laughs> ครับ1 2 3นี่ของพ่อตาครับตัวเดียว <laughs> นะครับอย่างหมานนะครับ สรุปครับนี่4แต้มครับคืนนี้แล้วก็นี่ ได้เห็ดนะครับ ใสกำลัง
ไปหาเราอยู่บ่
นะครับใสกำลังกินครับ
ฮะ
นี่
อยู่ที่ใด
มีแต่ใสกำลังกินครับนี่เห็ด
เมาอยู่ที่ใด เงินนี่ฮะ
เพิ่ง
เงินพุ่นบ่
สุดยอดเลยครับ กำลังกินแล้วครับเห็ดเผิ่ง
โอ้ย หนอ จะดีว่าถึงเต่านี่